สวัสดีค่ะ ดิฉันนวลเบาหวิว วันนี้จะรับบทเป็นผู้แนะนำระบบค่ะ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ดำเนินโครงการพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการระดับกรมขึ้น เพื่อให้ศูนย์ปฏิบัติการระดับกรมทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลเพื่อการบริหารราชการของหน่วยงาน ซึ่งผู้บริหารของกรมสามารถนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน และการตัดสินใจในการกำหนดนโยบายและแผน รวมทั้งสามารถเชื่อมโยงศูนย์ข้อมูลกลางภาครัฐ โดยการบูรณาการระดับศูนย์ปฏิบัติการระดับกรม กับศูนย์ปฏิบัติการระดับกระทรวง ตลอดจนพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพและมีความรู้ความชำนาญในการใช้ระบบสารสนเทศ เพื่อการสนับสนุนการตัดสินใจ โดยการนำเสนอข้อมูลที่สำคัญผ่านทางเว็บไซต์ doc dot dmr dot go dot th ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี ที่ได้กำหนดยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุล และการพัฒนาระบบการบริหารการจัดการภาครัฐ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจึงได้พัฒนาระบบ DOC โดยบูรณาการข้อมูลที่จำเป็นต่อการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ภายใต้บทบาทภารกิจของกรมเชื่อมโยงเข้ากับระบบ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางข้อมูลการบริหารงาน และการสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร ที่มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งยกระดับขีดความสามารถให้กับบุคลากร เพื่อเป็นรากฐานของการพัฒนาหน่วยงานภาครัฐโดยสมบูรณ์ต่อไป สามารถเข้าไปยังหน้าระบบศูนย์ปฏิบัติการระดับกรม หรือ DOC โดยสามารถเข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เมื่อเข้ามาแล้วให้เลื่อนลงมาที่ศูนย์ข้อมูลกลางด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เลือกที่สำหรับเจ้าหน้าที่ และเลือกที่ไอคอน DOC ค่ะ ระบบนี้จะแสดงข้อมูลอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ หน้าแรกจะแสดงข้อมูลที่สำคัญ เช่น งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ เปรียบเทียบงบประมาณรายปี อัตรากำลังเจ้าหน้าที่ ในส่วนแถบเมนูที่เหลืออีก หก เมนูได้แก่ หนึ่ง ข้อมูลองค์กรเกี่ยวกับกรม มีเมนูย่อยประกอบไปด้วย บุคลากร ผลการใช้จ่ายงบประมาณ และงบประมาณ สอง ข้อมูลทรัพยากรทางทะเล มีเมนูย่อยประกอบไปด้วย ข้อมูลป่าชายเลน ข้อมูลปะการัง และข้อมูลหญ้าทะเล สาม ข้อมูลการจัดการชายฝั่ง มีเมนูย่อยประกอบไปด้วย ข้อมูลความยาวชายฝั่ง ข้อมูลสถานภาพแนวชายฝั่ง และข้อมูลการฟื้นฟูชายฝั่ง สี่ ข้อมูลเครือข่ายการมีส่วนร่วม มีเมนูย่อยประกอบไปด้วย ข้อมูลชุมชนชายฝั่ง และข้อมูลของอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล ห้า ผลงานตามยุทธศาสตร์ มีเมนูย่อยประกอบไปด้วยปะการังเทียม ขยะทะเล และงานวิจัย หก เมนูสุดท้ายนี้จะเกี่ยวกับการบริการประชาชน โดยสามารถลิงก์เชื่อมต่อไปยังระบบสำคัญที่เกี่ยวข้องได้แก่ e-Daily Report ศูนย์ข้อมูลกลางกรม และระบบโครงการสำคัญ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนและการตัดสินใจของผู้บริหาร สอง เพื่อสามารถเชื่อมโยงข้อมูลไปยังศูนย์ปฏิบัติการกระทรวง และ สาม เพื่อความสะดวกในการใช้งานและเข้าถึงข้อมูลของผู้บริหาร สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสาระดีๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย